Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในคลิป random กันอีกแล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะใครก็ตามที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อคุณนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะ random คลิปก็คือปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องราวอะไรกันนะคะในวันนี้ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นของทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้นจากเรื่องอะไรเอ่ย มี The World 5ถ้วย 1เหรียญ Temperance นะคะสำหรับพลังงานนะคะของทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดของการที่เราเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงด้วยหรือเปล่านะคะอยู่ในจุดที่กำลังก้าวข้ามผ่านกับอุปสรรคต่างๆที่มันอาจจะผ่านความวุ่นวายหรือมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะเหมือนกำลังทบทวนกับตัวเองว่าเรากำลังจะไปในทิศทางไหนดีมันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเป็นจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตที่เราเองก็ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวนะคะเป็นช่วงเวลาที่หันไปพึ่งใครไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนที่เราเคยช่วยเหลือมาก่อนหรือคนรักเนี่ยนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมันมีความอ้างว้างค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรหลายๆท่านอยู่ในจุดที่ไม่ได้มีความสุขมากนักนะคะเราก็กำลัง หาทางออกให้กับชีวิตเพื่อที่อยากจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะหลายๆท่านเนี่ยมีในเรื่องของการที่จะต้องโยกย้ายเดินทางหรือกำลังคิดที่จะออกไปจากจุดเดิมนะคะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงคนรักออกจาก safe zone ออกจาก comfort zone ที่เราเคยเป็นนะคะก็มีหลายเรื่องที่มันอาจจะยังไม่ได้สบายใจเท่าที่ควรด้วยเหมือนกันนะคะมีหลายๆท่านเนี่ยยังอยู่ในช่วงของจุดเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันเป็นรอยต่อความสับสนบางทีเราก็อาจจะยังเหมือนมองไม่เห็นปลายทางมองไม่เห็นอนาคตว่าเราจะไปในทิศทางไหน มีโอกาสเข้ามานะคะมีโอกาสมีจังหวะดีๆเข้ามาแหละ มีโอกาสเข้ามาหลายทางเลยแต่เหมือนตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจกับการตัดสินใจว่าเราจะตัดสินใจในการเลือกอะไรดีพอที่ผ่านมานะคะให้แอบเห็นว่าคุณก็มีความทุกข์นะมีความลำบากใจในหลายๆมุมบางทีมันต้องกอดตัวเองอยู่กับความเหงานะคะหัวใจเราอ่อนแอมานานเกินกว่าที่เราจะลุกขึ้นมาสู้แต่ด้วยโอกาสที่เข้ามาหรือจังหวะดีๆที่เข้ามาก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยยังจะต้องสู้ต่อไปนะคะเรามาดูปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะสำหรับ นะคะทุกๆท่านที่เข้ามาฟัง ผ่านเข้ามาฟังในคลิปวิดีโอนี้ ปาฏิหาริย์อะไรเอ่ยที่กำลังจะเกิดขึ้น มี The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตแล้วนะ จะมีจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตที่เรากำลังจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น ความวุ่นวายต่างๆนะคะ ความสับสน การที่เราย่ำอยู่กับจุดเดิมมานานเนี่ย มันจะมีทางออกที่ดี มีจังหวะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นเข้ามานะคะ อัศวินถ้วย 6 เหรียญนะคะ มีคนมาคอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ ให้ความสนับสนุนนะคะ เจอกับคนที่จริงใจ เข้ามาในชีวิต พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะแนะนำแนวทางที่ดีให้กับคุณ ใครที่เคยเอาเปรียบคุณมาก่อนนะคะ หรือใครที่คุณเคยช่วยเหลือมาก่อน แต่ว่าเขาอาจจะลืมเราไป ก็มีเกณฑ์ที่จะได้วนๆกลับมาในช่วงนี้ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยสำหรับนะคะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจากจุดเดิม การเปลี่ยนแปลงจากจุดที่เราอาจจะจมอยู่กับความทุกข์มานานนะคะ ไม่สามารถที่จะหาทางออกได้กับปัญหานั้น บางท่านเนี่ยต้องรับผิดชอบภาระหลายอย่าง นะคะ เป็นเหมือนช้างเท้าหน้า เป็นที่พึ่งพาให้กับทุกๆคนจนบางทีเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยพอทุกอย่างมันเกิดความลงตัวมากขึ้น มันมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตมากขึ้น นะคะ เหมือนเราได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้หยิบจับทำอะไรที่มันมีความคล่องตัวมากขึ้น หลายๆท่านเนี่ยอาจจะผจญภัยกับปัญหาอะไรบางอย่างมานาน ปัญหาเรื่องทรัพย์สินมรดกเงินทองต่างๆมาค่อนข้างที่จะนานมันก็เป็นช่วงเวลาแล้วนะคะ ที่ว่าเรากำลังจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น อาจจะมีการขายทรัพย์สินได้ การชนะคดีความนะคะ หรือว่าการมีโชคมีลาภมีเงินก้อน มีเงินเข้ามาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้เราเนี่ยพอที่จะได้เจือจุนกับ คนที่เขาเข้ามาพึ่งพาคุณ หรือเจือจุนครอบครัวคนที่เราจะต้องรับผิดชอบเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังสามารถเอามาต่อยอดให้กับตัวเองได้ ยิ่งใครเนาะในช่วงนี้นะคะ ที่ผิดหวังมานาน หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีแพลนเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทาง เกี่ยวกับในการเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ เดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าออกไปในจุดใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อน ทำกิจการใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนงานใหม่โยกย้ายไปแข่งขันกับผู้คนที่มากขึ้น มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยค่ะกำลังจะได้รับชัยชนะเกิดขึ้น ยิ่งใครรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีความสมหวังรอคอยการเดินทาง ต่างถิ่นต่างแดนก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะ นะคะ หรือถ้ามีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคดีความเกี่ยวข้องกับสัญญาเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ มันจะเป็นปาฏิหาริย์กับสิ่งโดยรวมแล้วเนี่ยคือสิ่งที่คุณต่อสู้มานาน สิ่งที่คุณพยายามที่จะแก้ปัญหามานาน แต่มันอาจจะมีอุปสรรคต่างๆณวันนี้เนี่ยเรากำลังจะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะ เราก็จะมีความยุติธรรม เกิดความชัดเจน เกิดเป้าหมายปลายทางที่ดีให้กับคุณ ทำให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านความวุ่นวายตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วก็จะได้ออกจาก comfort zone ด้วยนะ ออกจาก comfort zone ออกจาก safe zone เดิมที่เราเคยอยู่ หลายๆท่านเนี่ยต้องผจญภัยกับปัญหาเก่าๆนะคะ อย่างที่บอกไปเจอกับปัญหารักครั้งเก่า เจอกับปัญหา ครอบครัวที่บางทีเนี่ย นะคะ กับคนรักที่เราอาจจะไม่สามารถปรับความเข้าใจกันได้ เราเป็นคนที่ยอมซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆมาเยอะ พยายามปรับตัว พยายามเปลี่ยนทัศนคติ แต่สุดท้ายแล้วก็มีแต่คุณเพียงฝ่ายเดียว ที่ต้องคอยรับมือ ที่ต้องคอยปรับตัว มันไม่ได้มีสถานการณ์ที่ดีเกิดขึ้น ก็หลังจากนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น หรือใครนะที่อาจจะได้การให้ความช่วยเหลือจากคุณไป แล้วเนี่ยไม่ได้มีการตอบแทนหรือห่างหายกันไป นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีการได้เจอได้วนกลับมาหนี้สินเก่าๆ มีการได้รับเกิดขึ้นทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยก็จะอยู่ในจุดที่เหมือนเราสามารถ balance ทุกอย่างได้ดีขึ้น ประคับประคองจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้นนะคะ จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดเปลี่ยนชีวิตมันก็จะไปในทิศทางข้างหน้า อาจจะต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งเลยนะคะ พอทุกอย่างมันเริ่มลงตัวมากขึ้น มันลงตัวในชนิดที่เราเองก็ไม่ได้ทันตั้งตัวมาก่อน บางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะคาดหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จ แต่มันเป็นจังหวะที่ดีโอกาสที่ดีที่เราได้รับมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่เราอาจจะไม่คิดมาก่อนนะคะ ก็คงจะต้องเหมือนมีสติกับการรับมือด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ที่ผ่านมาเราผิดหวังมาเยอะ บางทีเราเองก็มีความหวาดระแวง มีการที่จะต้องแบบระมัดระวังตัว ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ บางทีเนี่ย ก็ระวังจะพลาดโอกาสดีๆไป นะคะ อย่างใครเนาะจมอยู่กับความรักครั้งเก่ามานาน รอที่จะคุย รอที่จะตกลง แต่มันก็ไม่สามารถที่จะคุยแล้วไปในทิศทางที่ดี บางทีคุณอยู่ในจุดที่เราอยู่ใน safe zone อยู่ในจุดที่เราอาจจะไม่ได้เปิดใจกับใครมานาน พอวันหนึ่งที่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันจะทำให้คุณกลัว เพราะมันเป็นปาฏิหาริย์ คุณไม่คิดว่าจะมีใครที่เข้ามาจริงใจกับคุณ คุณไม่คิดว่าจะมีใครที่เข้ามามีน้ำใจกับคุณ เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามา support เข้ามาด้วยความ มี มีใจที่ไม่ได้จะเข้ามาเอาเปรียบคุณบางทีนะคะคุณเจอกับการถูกเอาเปรียบมาโดยตลอด เป็นคนที่ต้องเป็นคนที่ต้องคอยให้เป็นคนที่เหมือนต้องทุ่มเทเพื่อคนอื่นมาโดยตลอด พอวันหนึ่งเราเจอคนที่ดีพอวันหนึ่งเราเจอคนที่ใช่บางทีเราอาจจะมีความเหมือนไม่มั่นใจไม่กล้าที่จะเปิดใจไม่กล้าคุยไม่กล้าคบยังกลัวความผิดหวังยังรู้สึกว่าห่วงความเป็นส่วนตัวความกลัวที่มันมีสะสม ทำให้เราอาจจะไม่ได้ไว้ใจใครนะคะบางทีก็ต้องระวังเนาะเพราะปาฏิหาริย์เนี่ยก็คือคุณจะได้เจอกับรักที่ดีเจอกับรักที่ลงตัวคนรักจะใส่ใจคุณมากขึ้น คนรอบข้างจะมีน้ำใจกับคุณมากขึ้น หลังจากนี้ไปนะคะสิ่งใดที่เราทำมาโดยตลอดสิ่งใดที่เราเสียสละมีน้ำใจมาโดยตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาที่คุณกำลังจะได้รับตอบแทนกลับมานะคะยิ่งใครเนาะที่อาจจะ ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภต่างๆนะคะที่ผ่านมาเราทุ่มเทมาโดยตลอดแต่มันก็ไม่ได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเท่ากับว่าวันนี้นะคะเรื่องราวที่มันไม่คาดคิดคาดฝันการได้จับเงินก้อนนะการได้มีโชคมีลาภก็กำลังจะเข้ามาก็แสดงความยินดีด้วยนะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณเคยเสียสละให้ทุกๆคนมาก่อนที่คุณทุ่มเทมาก่อนแต่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จณวันนี้เนี่ยความสำเร็จกำลังถามหาแล้วนะคะสิ่งที่คุณทุ่มเทไป ผลของ อดีตเนี่ยการกระทำของอดีตเนี่ยมันจะส่งผล ในปัจจุบันนะคะที่จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นความยุติธรรมจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งยิ่งใครที่เคยเข้าใจคุณผิดนะคะก็เหมือนจะมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเนี่ยเปิดใจกับคุณมากขึ้น นะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้นเพียบพร้อมไปด้วยความมั่งคั่งเรื่องเงินทองการเปลี่ยนแปลงที่ไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยยิ่งโดดเด่นหรือเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้อยู่รายล้อมไปกับชาวต่างชาติมันเป็นดวงที่กำลังจะรุ่งจะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่นะคะหรือชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยใครต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ